สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง StAr Astro TAROT วิ่งนะคะ พลังงานบวกมาให้ทุกคนเช่นเคย Energy นี้เป็นพลังงานธาตุนะคะ ที่เป็นคลิปของเดือนกันยายน มาดูพลังงานการยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ อันนี้เป็น Energy ของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนของพลังงานเดือนกันยายนนะคะ มาดูกันยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์กระดิ่งนะคะ กดอะไรก็ได้ให้รู้กันตรงนี้เหมือนเดิมเลย ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือว่าสั่ง wallpaper ทักมาที่ไลน์ของไข่ K H I D O Z ตามนี้นะคะ ทุกคนตามนี้ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แอดมานะคะ ขอคนที่พร้อมและจริงจังที่อยากจะดูดวงไม่ว่าจะเป็นดูดวงด่วน หนึ่งเก้าเก้า ถามไพ่ไม่เกินสามข้อ ดูดวงที่เป็นโปรหลักไพ่สุดคุ้มได้ไพ่ทั้งสามเซตไม่ว่าจะเป็นไพ่รักไพ่รวมสิบห้าใบแล้วก็ไพ่คำถามเจาะนะคะ ก็จะเป็นโปรหลักที่คนจองเยอะมากๆตลอดกาลมันเป็นโปรฮิตและโปรคมคมสุด ก็จะเป็นโปรส่อง มีโปรส่องอื่นๆด้วยที่เป็นโปรส่องความรู้สึกใช้ไพ่พิเศษ แล้วก็จะมีวอลเปเปอร์เสริมดวงสวยๆที่คนมาสั่งจองกันอยู่เรื่อยๆตลอดเลย นะคะ ก็นั่นแหละใครที่สนใจหรือต้องการนะ ก็ทักมาที่ไลน์ของไข่นะคะ ใครจะรับจองคิววอลเปเปอร์กับจองคิวดูดวงทาง ไลน์ ไอ ดี K H I D O Z ตรงนี้ตามเนี้ยเท่านั้นนะคะ อืม แล้วก็จะรับจำกัดด้วยเพราะว่าคือถ้าใครที่แอดมาแล้วไม่ได้มีการจองหรืออะไรเงี้ยไข่จะต้องเหมือนพยายามขออนุญาตแบบเคลียร์ออก เพราะว่าไม่งั้นเพื่อนของไข่มันจะเต็มนั่นเองแล้วคนอื่นจะแอดมาไม่ได้นะคะ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูพลังงานกันหน่อยซิว่า energy เป็นอย่างไรนะคะ พลังงานดวงของชาวธาตุน้ำค่ะ พลังงานเป็นอย่างไร ดวงของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนในช่วงเดือนกันยายนนะคะ พลังงานดวงขอดูไพ่หน่อยซิว่าไพ่รักจะขึ้นอย่างไร พลังงานดวงของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน พลังงานเป็นอย่างไรคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน พลังงานเป็นอย่างไร ไอจี้มีไพ่นี้ค่ะ Let go to issue คือต้องบอกว่าถ้าใครที่เป็นธาตุน้ำที่รักไม่เด่นเลย ปล่อยทุกอย่างไปตามธรรมชาติ Allow the situation to unfold naturally Let go to issue บางครั้งดวงรักของธาตุน้ำบางท่านยังเป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้เลย หรือไปเร่งรัดเร่งเร้าไม่ได้เลย อืม อันนี้คือเอาหมายถึงธาตุน้ำบางคนที่ไพ่ลิงก์กับ energy แบบนี้นะคะ คือธาตุน้ำ คือมันมี มันมีธาตุน้ำที่มีความรักปกติได้ แต่มันจะมีธาตุน้ำที่ลิงก์กันกับไพ่แบบนี้ คือ energy เนี่ย มันยังเป็นอะไรที่แบบว่า out of control ก็คือยังเหนือการควบคุม ยังปล่อยไปทุก ต้องปล่อยทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติมากๆ อืม และถ้าสมมติเป็นธาตุน้ำบางท่านที่มีเหมือนคล้ายๆกับ issue หรือมีปัญหาในอดีตกับใครมา หรือมีปัญหาในปัจจุบัน คือ เอาเป็นว่าในช่วงนี้พยายามชิลๆ ชิลๆกับความรักแบบนี้ไปก่อน เพราะว่าไพ่ของคุณในวันนี้ไพ่หลักเนี่ยมีไพ่นี้ด้วยพลังงานมาในทางเดียวกัน คือ energy เป็น love yourself first ค่ะ คือ love yourself first เนี่ยสำคัญมากนะ แล้วคืออะไรรู้ป่ะหนึ่งไพ่เนี้ย เอาเอาเอาแบบเทียบจากสถิติที่ไข่ดูไพ่ส่วนตัวมานะ คือไพ่ส่วนตัวเนี่ยถ้าใครที่ได้ไพ่แบบนี้หมายถึงบางท่านธาตุน้ำที่ยังเป็นโสดอยู่ หรือหมายให้กับว่าโสดแบบที่คุณอาจจะมีใครในใจก็ได้ค่ะหรือเป็นโสดที่แบบคุณรอใครอยู่แต่ energy นี่หมายถึงแบบธาตุน้ำบางคนที่แบบว่าในโมเมนต์แบบนี้ ถ้ารักไม่เด่นคุณคุณเหมือนแบบใช้ชีวิตของคุณ โฟกัสกับชีวิตอื่นๆไปโฟกัสกับงานไปโฟกัสกับเงินโฟกัสกับครอบครัวกับเพื่อนโฟกัสกับตัวเองโฟกัสกับการที่เฮ้ยเราได้มีเวลาได้ทำนู่นนี่นั่นของเรานะเราไม่ได้มีใครที่จะต้องมาเป็นพันธนาการหรือแบบว่า มาแบบเป็นบ่วงเป็นห่วงเป็นทุกข์อะไรมากเกินไปเพราะว่าคือต้องบอกงี้มันจะมีอยู่สองแบบคือคนโสดมันจะดีอย่างอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเรามีอิสระในการทำอะไรก็ได้แล้วเราสามารถควบคุมชีวิตของเราได้เพราะว่ารักอ่ะมันจะมีอยู่สองแบบคือถ้ารักมันไม่มีความสุข หรือไม่ดีมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคือทุกข์ไปเลยเพราะฉะนั้นคนโสดจะอยู่ในจุดที่ เราอาจจะไม่ได้มีใครมาแบบหวานชื่นมุ้งมิ้ง หรือมีคู่รักที่หวานแหววแต๋วจ๋าแต่ เราก็ไม่ทุกข์ไงอะไรแบบนี้นะคะคือมันจะมีข้อดีข้อเสียที่มันแบบลดหลั่นกันไปแต่อย่างน้อยสิ่งสำคัญคือธาตุน้ำตรงนี้ self respect สำคัญมากๆคือธาตุน้ำบางท่านพลังงานที่จะดึงดูดรักดึงดูดความโรแมนติกความสัมพันธ์ในลักษณะแบบชู้สาวอะไรแบบนี้ได้สิ่งสำคัญคือสิ่งที่สำคัญเลยคือคุณจะต้องมีพลังงานบวกและให้เกียรติและรักตัวเองคือถ้าคุณรักตัวเองมากพอดวงของคุณพลังงานของคุณและตัวคุณจะสลัดคุณออกจากสถานการณ์แย่ๆสลัดคุณออกจากคนแย่ๆแล้วก็รวมถึงดึงพลังงานที่ดีเข้ามาให้กับคุณในเวลาที่มันใช่แต่ตรงนี้บอกเลยว่าพลังงานตรงนี้เป็นธาตุน้ำบางคนที่พลังงานรักยังจะต้องเหมือนแบบ รอ รอจังหวะ เออรอจังหวะเพราะว่าไพ่พลังงานยังมี Love Yourself ขึ้นกับพลังงานและก็ไม่ชู้ขึ้นนะคะทีนี้ขอมาดูพลังงานหน่อยสิว่าดวงของชาวธาตุน้ำ ว้าว ดวงของชาวธาตุน้ำไพ่นี้เด้งออกมาดวงของชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนพลังงานเป็นอย่างไรอะ ดวงของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนพลังงานเป็นอย่างไรคะ ดวงของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนพลังงานเป็นอย่างไร ดวงของชาวธาตุโอ้โห ว้าว ดวงของชาวธาตุน้ำพลังงานเป็นอย่างไร ดวงของชาวธาตุน้ำพลังงานเป็นอย่างไรคะขอดูหน่อย ดวงของชาวธาตุน้ำพลังงานเป็นอย่างไรคะขอดูหน่อยค่ะอืม ธาตุน้ำ พลังงานไพ่เนี่ยนะ ดวงของชาวธาตุน้ำพลังงานเป็นอย่างไรคะขอดูไพ่หน่อยค่ะ ว้าวโอ้ เฮ้ยเป็นอีกคลิปขนลุกเลยอะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ไพ่ค่อนข้างที่จะมีไพ่ใหญ่ที่ intense มากๆพลังงานดวงของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีพลังงานเป็นอย่างไรคะขอดูไพ่หน่อยค่ะ ว้าว ว้าว เออ พลังงานไพ่ใหญ่คุณขึ้นถึงสามใบเลยอะ ว้าว พลังงาน energy ไพ่มี Magician ห้าถ้วย เด็กถือเหรียญ เด็กเอ่อหนึ่งไม้เท้าหนึ่งเหรียญ พลังงานตรงนี้บอกตรงว่าคือ คือธาตุน้ำบางท่านน่ะจะต้องมีการผ่านในความเสียใจ หรือเขาเรียกว่าธาตุน้ำบางคนยังมีพัฒนาการกับใครบางท่านอยู่ อืม ไม่ว่ามันจะเป็นยังไง ช่างมันค่ะ ปล่อยทุกอย่างไปไปตามเวลา ปล่อยทุกอย่างเป็นเป็นในเรื่องของโชคชะตา ทีนี้ energy นี้พลังงานไพ่นะคะ ในวันนี้ พลังงานต้องบอกตรงว่าไพ่รวมๆในวันนี้ ไพ่ในวันนี้หลักๆห้าใบ ของคลิปนี้ถ้าตามไม่มีไพ่ไม้เท้ากับไพ่เหรียญเลย คือมันไม่ได้เป็นแบบว่า คือมันมันมันไม่ได้แบบแย่ แต่มันก็แบบไม่ได้ดีไปในบางด้านที่เป็นไพ่เหรียญเหรียญหรือไพ่แบบถ้วยๆอะไรแบบนี้นึกออกปะอืม แล้วก็ไพ่ไม้เท้าอะไรแบบเด่นๆแบบนั้น แต่ไพ่ในวันนี้ไพ่สามถ้วยขึ้น คือสามถ้วยแบบเนี้ย มันเป็นไพ่ไพ่นี้เป็นอีกไพ่หนึ่งที่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ อืม ใครจะขออ่านในลักษณะพลังงานบวก เพราะว่าคือด้วยความที่มันมีธาตุน้ำบางบางท่านที่มันจะมีเหมือนแค่ว่าถ้าเป็นในลักษณะของไพ่ negative อะบางทีมันจะมีในลักษณะที่แบบว่าบางคนเป็นน้ำบางท่านที่บางทีแบบคุณอาจจะต้องระวังในลักษณะแบบ third party ได้นะ หรือมีพลังงานอะไรที่เป็นลักษณะของแบบว่ารักที่มันมีอุปสรรคพัฒนาการ หรือมันมีรักที่มันแบบมีมีห่วงหรือมีบ่วงกับใครอะไรแบบนี้ แต่จริงๆนี้ไข่ขออ่านพลังงานบวกแล้วกัน เพราะว่าไพ่ตรงเนี้ย พลังงานนี้คือเป็นธาตุน้ำบางท่านที่แบบว่าใน moment แบบนี้ขอให้คุณมีชีวิตที่ใช้ชีวิตแบบสนุกหรือ happy ค่ะ ไพ่นี้คือไพ่พลังงานลักษณะอย่างเช่นไพ่กินเลี้ยงไพ่เฉลิมฉลองไพ่ meeting ไพ่ hang out ไพ่ celebrate ไพ่หมายให้แบบว่าคือเวลาไข่พูดภาษาอังกฤษอ่ะมันคือภาษาไทยที่ไข่มีพูดพูดอยู่ตรงนี้ที่มันรวมๆกันนี่แหละใครที่ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษไม่ต้องกังวลนะคะ คือ energy แบบเนี้ย มันเป็นไพ่ค่อนข้างจะมีความสุขเห็นป่ะมันเป็นไพ่ที่คนแบบทูชชูถ้วยถือถ้วยถือแก้วอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นคนที่แต่งตัวค่อนข้างที่จะเพราะว่าไพ่ยิปซีเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าไพ่วาดกันมาตั้งแต่สมัยก่อนการโบราณเพราะฉะนั้น energy เนี้ยมันหมายถึงคนที่แต่งตัวกันให้สวยๆนั่นแหละแต่งตัวกันให้ดีๆฉะนั้นไพ่เนี้ยบริบทในภาพอ่ะมันเป็นไพ่ที่มี meaning ที่สวยเพราะฉะนั้นพลังงานบวกมันอยู่ตรง energy นี้เยอะมากๆไพ่ของช่วงเวลาของความสุขไพ่ energy ที่บางท่านเป็นชาวธาตุน้ำที่เจอเพื่อนค่ะเจอสังคมค่ะเจอคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีออกงานออกสังคม hang out ปาร์ตี้สนุกสนาน happy ร่าเริงมีความสุข มีในเรื่องของเขาเรียกว่า งานสังสรรค์งานมงคลคืออะไรก็ได้มันมี energy แบบนี้ใช้ชีวิตให้มีความสุขเอาตัวเองออกไปให้ได้เจอสังคมหรือให้ได้ออกงานหรือให้ได้แบบเกี่ยวข้องกับผู้คน เออมันมีพลังงานลักษณะ energy happy happy อยู่ตรงนี้นะเออมันมีนะไม่ใช่ไม่มีมันมีธาตุน้ำบางท่านที่มี energy ที่แบบว่าควรจะมีพลังงานหรือทำแบบนี้ด้วย ทีนี้ไพ่ใหญ่ตรงนี้นะคะพลังงานเนี่ย มี energy ไพ่ใหญ่ถึงสามใบขอพูดไพ่นี้กัน lovers คือ lover นี่เป็นไพ่เกี่ยวกับเมถุนมีธาตุน้ำตรงนี้ที่คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวเมถุนลัคนาเมถุนหรือราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์เมถุนได้แล้วก็มีพลังงานที่เป็นกุมด้วย The Star ค่ะกุมบางคนเกี่ยวข้องกับกุมนะเออมีธาตุลมขึ้นถึงสองพลังงานกุมกับเมถุนที่ energy เนี่ยคืออะไรคือไข่ต้องบอกว่าพลังงานตรงนี้มันมีพลังงานของธาตุน้ำบางท่านที่บางคนอาจจะได้เจอรักที่เป็นพรหมลิขิตคือมันมีบางท่านแหละที่มีพลังงานของการที่แบบว่าจะได้เกี่ยวข้องกับพรหมลิขิตจะได้เกี่ยวข้องกับรักที่แบบว่าเป็นเหมือนคล้ายๆกับ โชคชะตา สร้างพวกคุณมาให้ได้เจอกันหรือจับวางจับโยนมาให้ได้พวกคุณได้แบบเกี่ยวข้องหรือเจอกันหรืออีกในนึงคือเป็นพลังงานธาตุน้ำบางท่านที่คุณอาจจะได้ได้เจอหรือได้เกี่ยวข้องกับใครบางคนที่เป็น energy แบบนี้แล้วด้วย พลังงานตรงนี้เป็นธาตุน้ำบางท่านที่อยู่ในช่วงโมเมนต์ที่บางทีแบบว่า จะต้องผ่านในสายอย่างเช่นว่าถ้าใครที่เป็นธาตุน้ำที่ผิดหวังมาหรือรู้สึกว่ารักยังมีการรอเวลาบางอย่างพลังงานนี้คือพลังงาน energy ของพลังงานบวกอีกใบหนึ่งมากๆนะคะนี่คือ dream come true หรือฝันที่เป็นจริงหรือการ การ healing การฟื้นฟูสภาพจิตใจการฟื้นตัวเองให้มีพลังงานบวกๆหรือมองรักในแง่บวก แล้วก็ดึงพลังงานความรักมาด้วย energy บวกๆแล้วก็ energy แบบนี้ค่ะจะบอกว่ามีพลังงานรักในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งที่ คนรักกับธาตุน้ำบางท่านในคลิปนี้เป็นพวกคนที่ติดตามกันมาจากอดีตชาติที่คุณเจอกันมาหลายภพหลายชาติแล้ว ด้วยอิทธิพลไพ่แบบนี้เลยและที่สำคัญไพ่ของคุณมีใบหนึ่งค่ะเป็นแบบนี้ Devil เนี่ยไอพวก Devil กับ Lover เนี่ยนะมันเป็นรักที่มันจะมีธาตุน้ำบางท่านที่รู้สึก intense กับใครมากๆไม่ว่าตอนนี้คุณจะดีลกับใครอยู่หรือคุณจะรอใครกลับมาหรือคุณเจอใครบางคนในอดีตมาหรือคุณกับใครบางคนตัดกันไม่ขาดกับใครอะไรก็ตามนะคะ energy ตรงนี้มีพลังงานที่ธาตุน้ำจะรู้สึก intense กับใครมากๆเป็นพิเศษ เป็นพิเศษเลย เออ แล้วก็ต้องบอกว่า energy แบบนี้มันมีพันธนาการบางอย่างด้วยที่ธาตุน้ำจะรู้สึกมีแบบมีบ่วงมีห่วงมีพันธนาการกับใคร และที่สำคัญคือใครจะบอกงี้นะว่า energy ตรงนี้เป็นธาตุน้ำบางท่านที่รอการ reunion กับใคร รอข่าวดีจากใคร รอข่าวดีกับใคร เออ เป็นพลังงานธาตุน้ำที่รอข่าวดี อาจจะเป็นคุณรอข่าวดีจากใคร หรือใครบางคนรอข่าวดีจากคุณ ใครบางคนรอการ reunion กับคุณ คุณรอการ reunion กับใครอะไรแบบนี้นะคะ มันมีพลังงานแบบนี้อยู่ตรง energy นี้ แล้วก็เขาจะบอกว่าถ้าเป็นในลักษณะของอิทธิพลอย่างเช่นมาแบบ เออ คืออย่างนี้ มันจะมีธาตุน้ำบางท่านที่จริงๆแล้วไพ่อิทธิพลแบบเนี้ยไพ่ได้มีพลังงานที่มีไพ่สวยๆ โดยเฉพาะสามถ้วยด้วย แล้วแถมมีไพ่ lovers ด้วยอ่ะ คือบางคนนะนะ ธาตุน้ำบางท่านในคลิปนี้เป็นอิทธิพลที่อย่างน้อยคุณมีพลังงานของ energy แบบว่า กัลยาณมิตร หรือ partner หรือบุคคลรอบข้างในชีวิตของบางท่านที่เป็น energy ที่ดีในชีวิตของพวกคุณ ถ้าใครที่เป็นธาตุน้ำที่มีคนเหล่านั้นให้ keep รักษาและมีกันไว้นะคะ อืม ทีนี้ไพ่มี energy นี้ด้วยเด็กถือถ้วยค่ะ นี่เป็นพลังงานแบบพวกคุณที่มีพลังงานน้ำอยู่ในตรงนี้ด้วย แล้วก็จะเป็นพลังงานธาตุน้ำบางท่านที่สามารถดิวกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนด้วยกันเองได้ด้วย และที่สำคัญคืออะไร พลังงานแบบเนี้ยมันมีธาตุน้ำตรงนี้ที่รอข่าวดีบางอย่าง รอบางถ้าเป็นบางคนรอคำพูดที่มีให้กัน รอคำขอโทษหรือรออะไรบางอย่างจากใครอยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับธาตุน้ำบางท่าน ที่ลิงก์กับคลิปนี้ อืม เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเป็นพลังงานรัก สมมตินะ ถ้าเป็นรักของธาตุน้ำบางท่านที่ดิวคุณดิวกับใครก็ตาม แล้วเป็น energy ที่แบบว่า คุณรอการ reunion คุณรอให้ฝันเป็นจริง คุณรอให้อุปสรรคหลายอย่างผ่านไป ก็จะต้องพยายามหมายถึงกับว่า โอเคแบบ รักตัวเองแล้วก็ปล่อยทุกอย่างให้โชคชะตาดำเนินไป เพราะว่า energy ตรงนี้มันมีคู่รักบางท่านที่ตรงนี้ที่หมายถึงว่าโชคชะตาจับวางให้มาเจอกัน โชคชะตาจับมาให้ได้รอกัน โชคชะตาจับมาให้เกี่ยวข้องกันในพลังงานแบบนี้ แล้วก็ energy ตรงนี้บางครั้งธาตุน้ำบางคนจะมีในลักษณะที่แบบว่าเป็น energy เหมือนตัวเลือกด้วย คุณอาจจะมีใครที่มีตัวเลือก หรือคุณอาจจะเป็นตัวเลือกใครอะไรแบบนี้ให้พลังงานแบบระวังอะไรแบบนี้ด้วยนะสำหรับสำหรับน้ำบางท่านนะไม่ใช่ทุกคนนะคะ เออ ทีนี้ energy ตรงนี้ขอดูไพ่นางฟ้าหน่อยไพ่นางฟ้าจะมีอะไรให้กับพวกคุณบ้างนะ ขอดูพลังงานไพ่นางฟ้าหน่อยค่ะคำตอบจากนางฟ้ามีพลังงานอย่างไรให้กับชาวธาตุน้ำตรงนี้บ้างคำตอบจากนางฟ้ามีพลังงานอย่างไรให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ขอดูพลังงานหน่อยสิว่าพลังงานจะบอกอะไร พลังงานนางฟ้ามีคำตอบอะไรให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนในคลิปวันนี้ค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ พลังงานตรงนี้นะคะไพ่มี energy มี is up to you ในเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นความรักหรือในเรื่องอะไรในชีวิตของคุณ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวคุณ พลังงานของคุณมี energy yourself อยู่ตรงนี้ด้วย อืม เพราะฉะนั้นหลักๆในวันนี้ขอให้หลายท่านโฟกัสกับตัวเอง โฟกัสกับความต้องการ โฟกัสกับความสุขของตัวเอง โฟกัสกับการ คิดบวกให้กับตัวเอง คิดบวกในสถานการณ์ คิดบวกในอนาคต คิดบวกใน อ่าเขาเรียกว่า พลังงานชีวิตตัวเองอะค่ะ คือพยายามใส่พลังงานบวกไปให้มากๆ เพราะว่า energy ตรงนี้ของคุณอะในไพ่ในตำแหน่งที่มันได้ไพ่ The Star เนี่ย คือมันดีมากอะนะ เออ มันมีพลังงานที่ดีมากอยู่ตรงนี้ อืม มันมีในเรื่องของความปรารถนา ความฝัน dream อืม อยู่ตรงนี้ที่อยากให้เป็นจริงสำหรับธาตุน้ำบางท่านนะคะ แล้วก็ไพ่มี energy นี้ค่ะ ไพ่มีพลังงาน within the next few weeks ในช่วงพลังงานตรงนี้หลังจากนี้ไปในลักษณะที่เป็นประมาณอ่าร่วมเกือบเดือน หรือพลังงานบางทีอาจจะอยู่ในลักษณะสองถึงสี่เดือนไอ้โทษสองถึงสี่สัปดาห์ก็คือในลักษณะประมาณในช่วงแบบอยู่ในเดือนอะไรแบบนี้ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นสำหรับพลังงานของ energy ธาตุน้ำบางท่านตรงนี้ อาจจะเป็นบางบางอย่างอย่างเช่นบางคนอาจจะได้ยินอะไรบางอย่างหรือโอกาสบางอย่าง ไม่ใช่แค่ในเรื่องรักเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นพลังงานรักบางทีตรงนี้อาจจะมีในลักษณะของการที่แบบว่าโอกาสบางอย่างหรือได้ยินหรือว่าได้รับรู้อะไรบางอย่างเพราะไพ่มันมี energy ที่เป็นไพ่เด็กถือถ้วยที่เป็นปลากระโดดด้วย อืมอ่ะโอเค เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เป็นพลังงานคลิปของชาวธาตุน้ำตรงนี้ เดี๋ยวจะเอา energy อื่นๆมาให้อีกนะคะ รอติดตาม ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งไวเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช ไอ ดี โอ แซด นะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ